ได
ครับผม
อากาพูดถึง
้
Oppo เลยค่ะพรีเซนเตอร์ไหม
อ่าใช่ครับผม
เปิดตัวล่าสุดสดๆร้อน
ครับวันนี้นะครับก็มางานเปิดตัว Oppo Reno แปด Series ห้า จี ครับผมโดยในวันนี้เนี่ยผมจะมาเป็น The Portrait Expert ด้วย
เออ
เออ
อ่าครับผม
ความน่าสนใจของของรุ่นนี้ยังไง
ๆมันดียังไงมันดียังไง
อ่าของนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบเลยครับคำว่า Portrait เนี่ยก็คือการถ่ายภาพใช่ไหมครับผมซึ่งกล้องของตัว Oppo Reno แปด Series ห้า จี เนี่ยจะเรียกได้ว่าใครได้ใช้แล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น The Portrait Expert เลยครับผมเพราะด้วยความคมชัดของกล้องเขาเนี่ยสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ยังมี เอ ไอ Portrait ที่แบบช่วยเราในการถ่ายรูปอะไรอีกหลายอย่างเลยครับ
ลองเล่นแล้ว
ลองเล่นแล้วเป็นไงบ้างสัมผัสพอสัมผัสแรกที่ได้
เล่นแล้วครับผม โอ้ถ่ายมาแล้วเก่งเลยครับ กลายเป็นแบบมือโปรเลยครับผมแค่เราใช้กล้องของ
อ่ะ เออ
Oppo แค่นั้นเองครับผม
เออแต่จริงๆเราชอบถ่ายรูปอยู่แล้วด้วยแล้วก็ไลฟ์สไตล์เราใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมแต่จริงๆผมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพพวกวิวพวกอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วพอหลังๆมาเนี่ยก็มีโอกาสได้แบบถ่ายเป็นภาพ Portrait อะไรมากยิ่งขึ้น พอได้ใช้ก็รู้สึกดีเลยครับ
การร่วมงาน Oppo รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจครับ เพราะว่าเอาจริงๆ Oppo เนี่ยเป็นเป็นตัวแรก ๆ เลยที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานด้วยตั้งแต่เราเริ่มทำงานมาครับผมก็น่าจะประมาณ สาม ปีได้แล้วครับผมก็ดีใจมากๆ เพราะพี่ๆเขาก็คือแบบเป็นกันเองมากๆ แล้วก็อยู่กันเป็นแบบครอบครัวครับ
จ้ะฝากแล้วกันครับสำหรับ Oppo Reno แปดเนาะ
ได้ครับผมก็ขอฝาก Oppo Reno แปด Series ห้า จี ทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากเป็น The Portrait Expert นะครับผมก็อย่าลืมไปหามาลองใช้กันดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัว Oppo ด้วยกันนะครับผม
จ้ะเมื่อคืนเห็นปล่อยคลิปวิดีโอ fan meeting ใช่ไหมลูกเออตื่นเต้นไหมบอกว่าคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลย
ใช่ครับ โอ้ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นการทัวร์การทัวร์ต่างประเทศครั้งแรกของเราด้วยครับ
เออ
ก็ดีใจที่ทุกคนก็ให้การตอบรับกันค่อนข้างดีครับ
เออ เออจริงๆตอนตอนแรกเข้าใจว่าแค่ญี่ปุ่นอันนี้คือแบบหลายประเทศมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดกี่ประเทศลูก
ใช่ครับผม ตอนนี้ตอนนี้ที่ launch ออกไปก็มีประมาณ ห้า ประเทศแน่ๆครับผมถ้ารวมประเทศไทยนะครับก็จะมีที่ไทยที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีที่เวียดนามแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์ครับแล้วก็จะมีที่อื่นๆตามมาอีกครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนแบบการคุยรายละเอียดครับผมก็รอ
เออ อืม อืม จ้ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะประกาศให้ทุกคนได้ทราบ
ตอนนี้ฝึกภาษารอแล้วเนาะทุกภาษาเลย
ก็พยายามครับพยายามพยายามอยู่ครับผมเพราะว่าภาษาของพี่ๆเขาก็จะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะเราเราก็ไม่ได้เรียนภาษาพี่เขามาตั้งแต่เกิดด้วยเราก็ต้องไปทำการบ้านหน่อยครับ
เออจริงๆกราฟคาดหวังยังไงบ้างเพราะว่าจริงๆเราก็ดังตั้งแต่หลายปีแล้วมันแต่มันไปไม่ได้แต่จังหวะที่จะไปได้จริงๆคิดว่ามันจะแบบเออกระเริกขนาดไหน
ครับ
เออกระเริก
เอาจริงๆคาดหวังแค่ไหน
คาดหวังคาดหวัง
ช่วยว้าว
เออความว้าว
ก็ก็ไม่ได้คาดหวังมากขนาดนั้นครับผมเพราะว่าการที่เราไป fan meet หาพี่ๆต่างเอ่อ inter fan เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการเราเป็นการไปเยี่ยมเขามากกว่า เพราะว่าพี่ๆเขาก็คือให้การ support ให้การสนับสนุนเรามาหลายปีมากๆ ซึ่งบางคนแบบยังไม่เคยมีโอกาสได้เห็นหน้าเราจริงๆเลยแต่พี่เขาแบบคอย support กันดีทุกอย่างมากๆแล้วก็อยากจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่ไปเยี่ยมพี่ๆเขาบ้างครับ
เป็นเอเชียทัวร์ใช่ไหมคะ
บอกว่าการไปแบบ
ใช่ครับผมตอนนี้เอาแค่ในรอบๆเอเชียก่อนแล้วกันครับ
มีแฟนๆประเทศอื่นเรียกร้องกันมาอีกไหมครับ
มีครับจริงๆมีมีเรียกร้องมาหลายประเทศมากๆครับผมแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ก็มีห้าประเทศที่ได้บอกไปส่วนที่เหลือก็อยู่ในขั้นตอนคุยรายละเอียดอย่างที่บอก
จริงๆแฟนคลับของเราประเทศจีนค่อนข้างเยอะมีไหมคะ
ก็นิดหน่อยครับมีบ้างครับแต่ก็อยู่ในขั้นตอนการคุยกันอยู่ครับผม
อย่าง
ก็คือมีใน list แต่ว่ายังไม่ได้เคาะ
ใช่ครับยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่การเดินสายหลากหลายประเทศมันก็ใช้เวลานานเลยเคลียร์คิวงานในไทยยังไงบ้าง
อ่าต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยดีโชคดีอีกแล้วที่ผมเนี่ยถ่ายละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์จบแล้ว แล้วก็ถ่ายภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับจบแล้วด้วยทำให้คิวอะไรต่างๆเนี่ยเราจะมีเวลาในการไปอีเวนต์หรือว่าการไป fan meet หาพี่ๆ inter fan เยอะขึ้นด้วย
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับการไป inter fan
เตรียมตัวนะครับส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเรื่องของภาษาอย่างแรกแหละครับผมแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการร้องเพลงโชว์อะไรต่างๆที่เราจะนำไปโชว์ที่นู่นครับ
step ล่ะ step เต้นอ่ะ
step เต้นอาจจะอาจอาจจะได้เห็นนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
พัฒนาขึ้นบ้างหรือยัง พัฒนาขึ้นบ้างหรือยัง
ก็พัฒนาแล้วมั้งครับ <laughs> น่าจะนะครับ
เออ
เรียกว่าเซอร์ไพรส์แต่ละประเทศอะเราต้องเอาเอาไฮไลท์แต่ละประเทศมาแบบมามา mix ไหมอะไรเงี้ย
โอ้โหมามีไหมก็รอติดตามดูแล้วกันครับผมว่าโชว์เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ก็รับรองว่าพี่ๆแฟนคลับทุกคนน่าจะชอบกัน ครับ
แฟนๆชาวไทยบินตามไปได้ไหมคะ
อ่าถ้าถ้าว่างกันก็ได้ครับถ้าว่างนะครับ
แฟนแฟนๆชาวไทยเกือบจะน้อยใจแล้วคิดว่าไม่มี แต่สุดท้ายก็คือมีเป็นรู้สึกเป็นประเทศสุดท้ายใช่ไหม
มีครับผมเดี๋ยวมีจัดในกรุงเทพด้วยครับผมก็อาจจะรอรออีกสักพักหน่อยเพราะว่าเราก็ต้องไปเคลียร์ของต่างประเทศให้หมดก่อนแล้วกันครับ
คิดว่าจะต้องใช้กระเป๋าขนของกลับมากี่ใบดีคะ
โอ้โห อันนี้ไม่ไม่ทราบเลยครับผม ก็นั่นแหละครับก็ถ้าพี่ๆแฟนคลับเขาให้ให้ของมาก็จะพยายามรับแล้วกันครับผมแต่ถ้าเกิดบางชิ้นที่มันไม่สามารถขนกลับได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยณที่ตรงนี้ก่อนเลยครับ
เราให้เวลาทัวร์ตรงนี้นานขนาดไหนครับ
โหให้เวลานานแค่ไหนก็เรื่อยๆครับผมเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีของต่างประเทศอื่น ๆ ที่เรายังไม่ได้ประกาศออกไปเพิ่มเข้ามาอีกด้วยครับ ซึ่งก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน
จะมีพวกงานแสดงหรืองานอะไรต่างประเทศไหมนอกจาก Meet and Greet แล้ว
ของต่างประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ายังครับ
ยัง
ยังครับแต่
ยังยังพูดไม่ได้
ยังครับยังยังยังแต่ว่าถ้าถ้าถามว่าอยากไหมก็อยากครับผมแต่ตอนนี้ยังครับ
อยากแนวไหนคะ
โอ้ได้หมดเลยนะครับผมเอาจริงๆผมก็ไม่ติดเลยนะครับจะเป็น comedy ก็ได้เอ้ยแต่ถ้าเป็น comedy ฝรั่งก็อาจจะยากนิดนึง แต่ก็อยากลองครับผม
อันนี้ต้องต้องเริ่มเดินทางหรือว่าสตาร์ท
เมื่อไหร่
on tour ประเทศแรกเมื่อไหร่
ถ้าที่ประเทศแรกก็จะเป็นที่ญี่ปุ่นก่อนเลยครับผมก็น่าจะเป็นช่วงปลายสิงหาปลายเดือนนี้ปลายเดือนนี้ก็น่าจะเริ่มออกเดินทางแล้วครับ
แสดงว่าโชว์ต่างๆ ก็พร้อมระดับหนึ่ง
ใช่ครับผม
ฟิตร่างกายไปโชว์เต็มที่ไหมคะ
ฟิตร่างกายเอาเอาให้ไม่หอบก่อนครับ <laughs> เอาให้ขึ้นเวทีแล้วไม่หอบก่อนครับผม
กลัวปล่อย step แล้วแบบ
ใช่เต้นเต้นไปเหนื่อยอายเขาอีกครับ
อันนี้มีความตั้งใจอยากจะแบบพาซอฟต์พาวเวอร์อะไรไปด้วยไหมครับ
โหอืม เอาจริงๆเราก็พี่ๆแฟนคลับด้วยความที่แบบเขาติดตามเราอยู่แล้วเขาก็น่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่าง
เออเออ
เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยหลายๆอย่างอยู่แล้วครับผมคิดว่า
ตัวกับไงซอฟต์พาวเวอร์
อืม อืมตัวผมก็ได้เอาจริงๆเอาจริงเป็นตัวผมก็ได้นะครับผมเอาตัวผมไปแทนครับ
อ๋องั้นฝากฝากบอกแฟนๆอินเตอร์หน่อยละกันรอรอเตรียม
ได้ครับผมก็ ฝากถึงพี่ๆ inter fan ทุกคนนะครับผมก็อดใจรอนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนครับ
เยี่ยม
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ ได้ครับ จ้ะ
อ่ะครับกล้องนี้ลูกหนึ่งสองอีกทีลูกหนึ่งสอง
โอเคทางนี้ก่อน